สถานการณ์ของผู้ป่วยโรคไตเนี่ยในปัจจุบันเราจะพบว่าเพิ่มขึ้นทุกปีคนไข้ร่างไตมันใช้เงินมหาศาลมากเรารู้ว่าโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยก็จะเกิดมาจากกลุ่มโรคที่เป็นเรื่องของเบาหวานความดันโลหิตสูงแล้วก็เรื่องของไขมันในหลอดเลือดสูงนะ แทบจะทําอะไรไม่ได้เลยค่ะแต่มันต้องล้างวันละหกรอบไม่สะดวกเอาไปทีล้างที่โรงเรียนนะคะคือมันต้องเที่ยวมาฟอกกระคะันเาก็เลยไปโรงเรียนไม่ได้ก็เลยต้องหยุดเรียนนะคะหยุดไปปีหนึ่งเลยค่ะเบื่อค่ะอยากไปเจอเพื่อนฮักใจเองว่าหลานตามเพื่อนไม่ทัน สปสชกำหนดเรื่องของ30บาทรักษาทุกที่อันนี้เป็นหัวใจของสปสชช่วยให้คนไข้เข้าถึงบริการไปเพิ่มคุณภาพชีวิตเพิ่มคุณภาพการรักษาไปคุ้มครองสิทธิที่เขาคิดว่าเขาควรจะได้รับเหมือนประชาชนคนหนึ่งเนาะเป็นยุทธศาสตร์ของสปสช ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงบริการคนไข้โรคไตวายเรื้อรังในทสุดท้ายและจําเป็นต้องได้รับการบำบัดทดแทนไตต้องได้เข้าถึงการบําบัดทดแทนไตไม่ว่าชนิดใดก็าตามช่วยป้องกันการล้มละลายของเขาได้อันที่2ก็คือว่าการล้างหน้าท้องไม่ว่าจะเป็น C A P D หรือ A P D ก็มีบทบาทที่สําคัญที่จะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้โดยเฉพาะในช่วงหนึ่งปีแรกก็สามารถที่ทําให้คนไข้าสามารถอยู่สุขสบายได้เนาะซึ่งตรงนี้เป็นเขาเรียกว่ายุคเปลี่ยนแปลงเลยนะคะของประเทศไทยซึ่งดีมาก ดีกับหมอไตดีกับคนไข้โรคไตในทุกๆคนจากเดิมเนี่ยที่เราเปลี่ยนต้องเปลี่ยนถ่ายทั้งหมดอ่ะสครั้งต่อวันการที่เราต่อบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มโอกาสการติดเชือ้อแล้วถ้าเราทําไม่สะอาดสถานที่เขาไม่เอื้ออํานวยสิ่งต่อเรื่องการติดเชือ้ออันนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแค่ครั้งเดียวซึ่งหนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถทําก่อนนอน ได้เลยค่ะแล้วก็ปัจจุบันที่ดีขึ้นเยอะคือเป็นเมนูภาษาไทยค่ะทําให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายขึ้นในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเขาจะสามารถที่จะไปทํากิจวัตรประจําวันนะคะในช่วงกลางวันได้เหมือนกับคนอื่นๆปกติและไม่ต้องมาพวงนะคะในการว่าเอ๊ะจะต้องถึงเวลาจะเปลี่ยนไหมจะถึงเวลากลางวันที่เราจะต้องเปลี่ยนน้ายาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่เราลด ะะการต่อเนี่ยแค่1ครั้งต่อวันเนี่ยมันก็จะช่วยลดร่องขึงการติดเชื้อด้วยการทำ a อ PD ก็เป็นเหมือนเป็นทางเลือกหนึ่งเพราะว่าคนไข้เนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่จะต้องมาโรงพยาบาลนะสัปดาห์ละ3ครั้งเราสามารถทำเองได้ที่บ้านก็จะต้องมาเทรนเทรนจนกว่าญาติ คือผู้ดูแลเขาจะมั่นใจที่จะกลับไปทําได้การใช้เครื่องเนี่ยเราก็จะแนะนําว่าจะต้องทําตอนไหนควรจะเริ่มทํากี่โมงเครื่องรุ่นนี้ก็จะเป็นภาษาไทยแล้วก็ค่อนข้างจะเงียบค่ะการล้างทางมาท้องเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทเพื่อจะจะช่วยลดภาระโดยเฉพาะเรื่องของ APD ที่จะทำให้ผู้ที่สมควรจะได้ใช้ชีวิตในช่วงที่เขาควรจะใช้เช่น เอาไปเรียนหนังสือหรือว่าไปทํางานเพื่อได้เงินออกมาเป็นเงินเดือน,นอะไรกลับมาเนี่ยก็จะทําให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่ามากขึ้นเขาสุขสบายมากขึ้นทําให้เขารู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตราบเรียบมากขึ้นถ้าเป็นเด็กๆนักเรียนคนทํางานคนไข้ที่ใช้ a p d จะค่อนข้างพึงพอใจในเรื่องของความสะดวกสบายเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะเพราะว่า หนูกลับไปเรียนได้เหมือนเดิมเพราะว่าเขา้างแค่ตอนกลางคืนนะคะก็ง่ายค่ะเพราะมันมีหน้าจอภาษาไทยด้วยค่ะดีใจคะ่ะกลับไปโรงเรียนได้ก็โล่งใจภูมิใจที่เขาได้ไปโรงเรียนต้องขอบคุณสปะสะชก่อนนะคะที่แบบมอบโครงการดีๆให้กับคนไข้ไตาวายจนมาถึงปัจจุบันก็มีสิทธิ์ในการใช้เครื่องอยากจะลองให้คนไข้ไตาวายทุกคนนะคะลองมองดูว่าวิธีการนี้ นะคะมันมีประโยชน์แบบนี้แล้วก็ลองพิจารณาดูสามปีปาดีก็ดีมากเลยที่เขาช่วยเราได้ดีทุกอย่างทาง,งานก็คงจะไม่รหลอดหมอคนนี้ใจดีมากๆเลยหมอแนะนำดีมากเลยเครื่องนี้ก็ดีดีพอมีเครื่องไอ้นี้มาปุ๊บไปโรงเรียนได้ดีใจมากๆ ไม่รู้จะขอบคุณใครเป็นคู่ขวัญสำหรับหลานมีใจมากดีใจที่ทำให้หลานมีชีวิตใหม่ขึ้นมา